กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกมมือถือ Grimlight นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนว RPG นะครับ ส่วนของการต่อสู้เนี่ยมันจะแบ่งเป็นรอบๆครับ แต่ละรอบเขาก็จะมีพลังงานมาให้ เราสามารถลงตัวละครเพิ่มเติมได้ทุกรอบนะครับ ถ้าเกิดพลังงานพอเนาะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่ากราฟิกตัวละครเนี่ยค่อนข้างน่ารักเลยนะครับเวลาใช้ skill ก็จะมี cutscene ของน้องๆเนี่ยเด้งออกมาให้ดูด้วยนะครับซึ่งตัวละครของเกมนี้เนี่ยก็เป็นมาจากนิทานที่เราคุ้นเคยของกริมนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นสโนไวท์โอโรราอลิสอะไรพวกเนี้ยครับก็คือมาจากนิทานของกริมนั่นแหละนะหลายคนอาจจะคุ้นดิสนีย์มากกว่าใช่ไหมเออนั่นแหละก็เอามาจากกริมเหมือนกันนะฮะก็อย่างที่เห็นครับว่าวาดได้ค่อนข้างสวยงามมากเลยครับนี่เป็นไงน้องเบลดูไม่ออกใช่ไหมน้องเบลจาก Beauty and the Beast นั่นเองครับที่เป็นนางเอกอะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการต่อสู้นะฮะก็จะมีส่วนที่เป็นเนื้อเรื่อง story ก็คือเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวระบบของเกมจะเปิดมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวก dungeon ที่เป็นเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรนะครับซึ่งเขาก็จะแบ่งไว้ชัดเจนเลยว่า dungeon ไหนลงแล้วได้อะไรบ้างนะครับอย่างเช่น dungeon ฟาร์มเงินอะไรเงี้ยฟาร์มพวกของอัปเกรดอะไรพวกนี้ต่างๆอ่ะเนาะก็ตามสไตล์เกมแนว RPG ทั้งหลายแหล่นี่แหละครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างการลง dungeon ปกติให้ดูกันละกันครับ คือเดิมทีในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมี สาม ดาว พอเราผ่าน สาม ดาวไปแล้วเนี่ยมันจะมีด่านที่ สี่ งอกขึ้นมา เพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปเก็บดาวที่ สี่ ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประมาณ hard mode อะไรอย่างนี้นะครับ ก่อนจะลงไปต่อสู้นะครับเขาจะมีตัวละครให้เลือกทั้งหมด สิบ ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งผมเลือกมาแค่ตัวที่ใช้งานพอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปิด auto ไง แล้วตัวที่ผมไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยบางที bot มันไปเลือกให้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าจัดแค่ตัวที่เราเล่นแน่นอนเท่านั้นพอแล้วนี่คือความคิดของผมเองนะ คนอื่นอาจจะเล่นอย่างอื่นก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะะเดี๋ยวเริ่มสู้ให้ดูกันแล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็เกมนี้มันจะมี auto battle ด้วย คือไม่จำเป็นต้องสั่งการอะไรเลยนะครับ มันก็จะทำให้เราทุกอย่างตั้งแต่การลง unit การต่อสู้ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราจะลง unit ตามรอบนะครับ อย่างเช่นด่านนี้มี สอง wave wave แรกเนี่ยเขามีพลังงานมาให้ สิบเอ็ด เราก็ต้องเลือกไงว่าจะเอาตัวละครอันไหนลงไปก่อนนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะใช้ค่า cost ไม่เท่ากันนะผมก็จะลงตัวแทงก่อนนะครับ แล้วก็จะลงนักเวทที่ยืนแนวหลังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีตัวพลังงานเหลือ ผมก็จะลงสาย heal ไปด้วย ดูดูลักษณะนะ มันจะคล้ายๆค้อนคล้ายๆกระทาแบบเนี้ย อันนี้คือจะเป็นสาย heal นะฮะ และเกมนี้ก็จะมีเรื่องของการแพ้ทางชนะทางด้วย เป็นระบบห้าธาตุพื้นฐานครับ อย่างเช่น สีแดงชนะสีเขียวเงี้ย สีเขียวชนะสีฟ้าอ่าสีฟ้าชนะสีแดง แล้วก็ธาตุมืดธาตุแสงชนะกันเองอะไรแบบนี้นะครับ เมื่อเราเลือกตัวละครแล้วก็เลือกที่ยงที่อยู่ของแต่ละตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกดตัวของ Begin Wave ได้เลยนะฮะ หรือถ้าเกิดเราอยากให้ auto ก็ทำได้นะ คือกดคำว่า deploy ก็ได้ มันจะ auto ให้เลยว่ามันจะลงตัวไหนให้เราก่อนอะไรอย่างนี้ หรือดูด้านซ้ายล่างก็ได้ครับ เนี่ย มันจะมีคำสั่ง auto battle ถ้าเกิดติ๊กตัวนี้หมายความว่ามันจะลงตัวละครให้เอง สู้เอง แล้วก็พอไป wave ต่อไป มันก็จะลงตัวละครให้เองสู้เองตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เริ่มเลยก็แล้วกันนะ Begin Wave ทีนี้การต่อสู้เราไม่ต้องบังคับเองมีแค่เรื่องของการกดใช้ skill เท่านั้นซึ่งท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วว่าด้านซ้ายมันก็มีคำสั่ง auto skill และมันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเกมนี้เราปล่อย auto ได้แต่อย่างที่บอกครับบางทีมันอาจจะลงตัวละครให้เราได้ไม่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 มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรใช้คำนี้กันแล้วกันเพราะนั้นเล่นเองก็จะดีกว่านะครับเอาล่ะพอเริ่ม wave ต่อไปเนี่ยผมมีพลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าหน่วยก็ต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะเอาใครลงนะครับผมดูจากสภาพแล้วผมไม่ต้องลงตัวฮิวก็ได้เนาะเพราะว่าตัวของ Snow White ของผมเนี่ยค่อนข้างถึกนะครับยืนแนวหน้านะฮะถ้าเกิดว่าไม่อยากให้รับภาระหนักเกินไปเดี๋ยวส่งน้องอลิสไปกันละกันน้องอลิสนี่เป็น ดี พี เอส ยืนแนวหน้าได้เหมือนกันนะครับหรือจะไปยืนข้างหลังก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือไอ้เกมนี้เนี่ยมันจะโจมตีในเลนใครเลนมันไปก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวางออโรราที่เป็นนักเวทอยู่ตรงนี้เนี่ยสองตัวเนี้ยมันจะวิ่งมาตีออโรราก่อนนะมันจะไม่มาวิ่งมาตีสโนไวท์นะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามจัดตี้ให้ดีๆกันแล้วกันนะครับอ่ะเริ่มครับผมตานี้เป็นยังไง อ่ะก็ใช้ skill ได้ใช้เลยครับผม skill ของออโรราแรงมากๆนะฮะ จะว่าไปศัตรูมันอ่อนไงไม่ใช่แล้วหรอกสำหรับรอบนี้ก็แค่นี้แหละครับสำหรับการต่อสู้นะฮะถ้าเกิดสู้ไม่ไหวก็ลองสู้ใหม่จัดทีมใหม่หรือว่าไปอัปเกรดตัวละครเปิดแกปองเท่านั้นเองครับ สำหรับกายปองเนี่ยจะอยู่ที่เมนู summon นะครับก็ของฟรีมีแจกมาเล็กน้อยนะฮะก็ลองรับรับดูกันละกันนะครับอ๋อแล้วก็การเปิดกระปองรอบแรกอ่ะมัน reroll ได้เรื่อยๆนะผม reroll แล้วได้ห้าดาวมาสองตัวเลยแล้วก็พยายามเอาคนอื่นที่ไม่ใช่อลิสนะครับเหตุผลเพราะว่าเราจะได้อลิสฟรีอยู่แล้วจากในจดหมายห้าดาวนะอันนี้ก็ลองไปหาคนอื่นกันละกันส่วนตัวผมก็จะได้สโนไวท์มานะครับแล้วก็อีกคนนึงรู้สึกจะเป็น Queen of Queen of Heart ป่ะเออสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วอ่ะทีนี้พอเราเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยมันก็จะสามารถเปิดกระป๋องได้มีทั้งหมดสามตู้ด้วยกันนะครับตู้นี้ต้องใช้เพชรนะครับซึ่งผมเล่นมาสักพักแล้วนะเพชรก็ยังไม่พอนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายอันนี้ก็คือจะเป็นตั๋ว summon ซึ่งเรา summon ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือจะเป็นตู้ของอาวุธอันนี้ก็ต้องใช้เงิน cash นะครับหรือว่าที่เป็นรูปดาบนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวสะสมครบสิบอันแล้วค่อยเปิดทีเดียวกันละกันเพราะฉะนั้นเปิดได้ตู้เดียวคือตู้นี้เปิดเลยกันละกันนะครับหกรอบนะครับลุย การเปิดกระป๋องเกมนี้คือจะเป็นพิมพ์ดีดเนาะก็สไลด์ครับถ้าเกิดมันเป็นสีทองแสดงว่าได้ห้าดาวนะครับถ้าเกิดว่าสีม่วงเงี้ยจะเป็นพวกสี่ดาวครับ อ่าก็ค่อนข้างสวยงามนะใครจะ skip ก็ด้านขวาบน skip ได้นะ skip ได้
저는 왕 청 방어권.
อันนี้สามดาวครับอันนี้เราเราได้ฟรีนะคนเนี้ยน่ารักด้วย
당신 을 끝 까지 섬 기겠습 니다. 일부러 웃었군 요.
โอ้ยลาพันเซลสี่ดาว
좋았어. 탑에서 혼자 지내는 거 맞아요.
อันนี้ใครเนี่ยโกดิโกดิร็อกเหรออันนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่อันนี้สี่ดาว
당 신은 뭐 랄까 오래
อ่ะก็ถ้าเกิดไม่มาแนะนำตัวคือซ้ำนะครับก็คือผมมีคนอื่นๆไปหมดแล้วเนาะก็ได้สี่ดาวสามใบใช้ได้อยู่ครับอ่ะเปิดต่อเลยก็แล้วกัน สไลด์ต่อนะครับเดี๋ยวอาจจะขอตัดฉากไวๆนะครับอุ้ยนี่ไงสีทองกำลังพูดว่าจะขอข้ามตัดฉากไวๆนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเนาะ
신참이 나의 갑판에 도착했 군.
อุ้ยกัปตันฮุกห้าดาวเหรอ อุ
내 도 움이 필요하다면 그만한 대가를 치러 야 할 것.
้ย กัปตันฮุกเวอร์ชันนี้ดูดีมาก
그래서
อันนี้ All the Huntsman คนที่ไปตามล่าสโนไวท์แต่ว่าไว้ชีวิตสโนไวท์เนาะ อืมโอเคครับได้ห้าดาวมาแล้วหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลองดูสไลด์ตรงนี้ ปึ๊บสีทองมาอีกแล้วโชคดีสุดๆโอโตฮิเมะอันนี้ฟรีเอ้ยโอ้โหกระต่ายขาว White Rabbit
반가워요. 시간 이 도 망가 고 있어 요.
สวยงามครับแต่สีดาว
당신 은 그걸 밝은 달이여
คางุยะนะฮะอันนี้ห้าดาวครับ
연못을 산책 하며
อันนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะเนาะดูชุดสิ
밤을 지새 우네.
แหม สุดยอดไปเลยสวยงาม
내 이름 은 채셔.
แล้วก็ได้แมวม่วงครับอันนี้อยู่ในเรื่องอลิสนะนี่คือแมวม่วงที่มาปั่นอลิสครับ
하지만 네 가 원 하는 대 로 불러도 좋아.
แต่ว่าเป็นสี่ดาวนะครับสวยงามจริงๆคนนี้ก็สวยนะสามดาวสวยมาก เปิดต่อครับผมเปิดต่อไม่รอแล้วนะขอห้าดาวรัวๆมา สไลด์ต่อโอ้โห เมื่อกี้มองไม่ทันสีอะไรอะ
반가워요.
รู้สึกว่าจะเป็นแค่สีฟ้าใช่ไหม
필 요한 이 들에게 생명
นั่นไงเพราะเกมนี้ไม่การันตีอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับมีโอกาสเปิดได้สีฟ้าแบบนี้ด้วยนะครับโอเคยังเหลือก็เปิดต่อครับผม สไลด์ต่อไม่รอแล้วนะฮึบสีทองมาครับผมอีกคนหนึ่งคือใคร
와 사비가 내 이름이 야.
ไอ้นี่หุ่นไล่กาหุ่นไล่กา
어떻게 더 도움이 돼?
ดูดีมาก บาทรีครับแม่มดแต่ไม่รู้มาจากเรื่องไหนเพราะว่าบาทรีนี่เราเจอได้ทั่วไป
역시 나 공기 중 에 퍼 지 는 이 신 제 뒤로 오십시오.
อุ้ย
당신을 위협하는 적이 있습니 다.
อัศวินสีขาวครับ White Knight สวยงาม อ๋อซ้ำกับตันฮุกก็เลยไม่มาแนะนำตัวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไปอัปเกรดได้เอาละรอบสุดท้ายของผมแล้วนะฮะที่เป็นตั๋วเนาะ สีทองมาอีกแล้วโหดวงดีมากครับแต่ว่าอย่าซ้ำเลยขอร้อง
전 그냥 더 공부하고 싶을 뿐인걸 요.
โอเคครับคนแรกมาน้องเบล
저랑 같 안녕.
วีต้าครับผม
나는 좋 다. 나와 함께 할 수 있... 이리 와 요.
อุ้ย
내 친구가 되 어줘요.
โดโรธี อุ้ยน่ารักเลยโดโรธ
아, 새 로운 친구.
ี
안녕. 내가 구운 과자 좀 먹 을래?
แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย
다들 페스트리 좋 아하 지.
<laughs> มาจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้
제가 가야 할 곳은 당신의 옆인 것 같네요.
อุ้ย อ่านว่าอะไรโอเดเต้เหรอ
잘 부 탁해요.
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าน่ารักเลยครับผม โอเคก็ตามนี้นะฮะได้ห้าดาวง่ายเหมือนกันนะ ส่วนการอัปเกรดตัวละครจะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือคลิกที่รูปของออโรราได้เลยนี่คือออโรรานะได้ฟรีเหมือนกันห้าดาวนะครับงั้นเดี๋ยวผมไปอัปเกรดคนอื่นกันละกันนะครับที่เป็นห้าดาวนะดูซิใครเอ่ยจำไม่ได้ละอ๋อกัปตันฮุกไง นี่กัปตันฮุกนะครับห้าดาวสุดเซ็กซี่ครับผมแล้วก็ดูด้านซ้ายได้นะครับก็จะมีเรื่องของการ add เอ็กซ์ พี นะครับนี่คือเป็น อี เอ็กซ์ พี นั่นเองใช้ไอเทมพวกนี้ อ่ะก็สามารถเลือกไอเทมแล้วก็แตะตัวบวกค้างไว้ก็ได้นะครับมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละการอัปเกรดส่วน Equipment คืออุปกรณ์นะครับก็ไปเปิดกระปองหาเอาก็จะได้ง่ายดีส่วนที่มันแจกมันก็มีไม่เยอะช่วงแรกนะที่ผมเล่นอ่ะใส่ได้แค่ประมาณ สามสี่ คนเท่านั้นเองกด Auto Equip ก็ได้ก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ตัวของอุปกรณ์เนี่ยมันก็สามารถอัปเกรดได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาตัวที่ผมใส่อยู่ก่อนก็แล้วกันอันนี้ไงโซโนไวท์ใส่อยู่สมมติผมจะอัปเกรดอาวุธคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะมีคำสั่งอัปเกรดอยู่เห็นไหมซึ่งการอัปเกรดก็จะมีสองอย่างคือการ level up นะครับใช้พวกคอนพวกนี้นะครับอันนี้คือเป็นการเพิ่มเลเวลของอุปกรณ์แล้วก็จะมีอีกอันนึงคือการ refine นะครับอันนี้คือเป็นการตีบวกอุปกรณ์นั่นเองนะครับไม่เคยตีมาก่อนเลยเห็นไหมครับเกมมันก็จะสอนด้วยเนาะว่าเออตีแล้วมันจะยังไงขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่มีอุปกรณ์ไงก็เลยอาจจะตีให้ดูไม่ได้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น potential นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะไปฟาร์มหาพวกหนังสือเนี่ยมาอัปเกรดได้ โดยมันจะมีการอัปเกรด สาม ส่วนในกันคือ เอช พี Attack แล้วก็ Defense นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ตัวที่เล่นแน่ๆก็ค่อยอัปเกรดนะครับ ต่อไป Awake ก็คือต้องเปิดกระป๋องซ้ำก่อนเนาะ ได้ตัวซ้ำมาก็สามารถอัปเกรดได้ อย่างเช่นเมื่อกี้กัปตันฮุกของเราใช่ไหม มีการเปิดได้ซ้ำนะเห็นไหมครับ อ่า ก็เอามาทำการ unlock ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มัน request level ด้วยนะ ต้องอัปเกรด level มาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดกระป๋องซ้ำก็อย่าลืมมาอัปเกรดตรงนี้ด้วย มันจะได้เก่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายเป็น background นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลประกอบของตัวละครนี้นั่นเองครับ ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้จะอยู่ที่ Adventurer Guild นะครับ ก็คืออันนี้เล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย ระบบตรงนี้มันจะเปิดนะครับ โดยจะมีน้อง maid คนนี้คอยดำเนินการพวกรับของฟรีหรืออะไรให้นะครับ เราคลิกที่น้อง maid ได้นะครับ แล้วมันจะมีอยู่ สาม เมนูอ่ะก็คืออันแรกที่เกมจะสอนคืออันนี้ มันเป็นการเช็คอินนะครับ เพื่อที่จะรับรางวัล รางวัลที่ได้คือเจ้านี่เนี่ยแหละครับ แล้วเอาไปทำอะไร เอาไปซื้อของซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน คือเราสามารถตกแต่งบ้านได้ด้วยนะครับอ่ะก็คือมาซื้อตรงนี้ ส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้คือจะเป็นการรับของเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามารับได้มากกว่าหนึ่งครั้ง โดยจะเสียเงิน cash นะครับ ก็แล้วแต่กันละกัน ก็คือมันเป็นส่วนของการรับของ แล้วถ้าเกิดเราจะตกแต่งบ้านทำไงนะครับ ก็กดที่ map นะครับ มันจะมีพื้นที่อื่นๆที่เราสามารถไปได้ด้วย เช่น room room นี่คือห้องนั่นเองนะครับ เราสามารถเอาสาวๆเนี่ยลงมาได้ สี่ คนนะครับ ผมก็เอาลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่เห็นในพวกนี้นะครับ คือผมตกแต่งห้องไว้เรียบร้อยแล้วไง ให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างเราสามารถจัดการได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ครับ หัวผมบังอยู่ ฮีโร่มันก็คือให้เลือกคนนั่นแหละ เราจะเอาคนไหนลงมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ decorate อ่า decorate ก็คือจะเป็นตัวของพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนู่นนั่นนี่ อ่าก็ติดตั้งแล้วก็สามารถเลื่อนเลื่อนได้หมดนะครับ อันนี้ หรือว่าจะเก็บกู้ก็ทำได้ จะเคลียร์ไปเลยก็ทำได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ environment นะครับ อันนี้คือจะเป็น background ฉากหลังนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอยากได้เพิ่มก็ไปซื้อได้ที่ Guild Shop เมื่อกี้นั่นเองครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในระบบนี้คือ Library นะครับ นี่คือจะเป็นพวกสารานุกรมตัวละครทั้งหลายแหละครับ ซึ่งเกมนี้มีระบบ skin ด้วย และ skin เนี่ยผมขอบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆเป็นไงครับ นี่คือโอโรรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราปลด skin แล้วดูดิ โคตรอลังการเลย แต่น่าเสียดายมันมองไม่เห็นไง มันต้องปลดล็อกก่อน แล้วจะ unlock ยังไง กด unlock ได้เลยครับ เขาจะมีบอกเลยครับว่าใช้อะไรนะครับ อย่างเช่นใช้หินอันนี้ อันนี้ก็ได้มาจากเอ่อที่เราเก็บของฟรีจากระบบไอ้ Adventurer Guild นั่นแหละครับ แต่มันได้น้อยนะ มันได้น้อยมาก อาจจะต้องแบบว่าไปซื้อเพิ่มเติมใน Guild Shop อะไรเงี้ย หรือจ่ายไปเลยก็ได้ จบๆไปทีเดียวพันห้านะครับ ก็จะได้ costume นะ นี่คือของ Aurora นะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีของทุกคนเห็นไหม มันมีแค่ของบางคนเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวไปดูแมวม่วงนี่ แมวม่วง โอ้โห อลังการเลย เซ็กซี่กว่าเดิมด้วย เออเดี๋ยวดูลาพันเซลสิ อืม อันนี้มากับหอคอยด้วย <laughs> นะ มากับหอคอยด้วย แต่แต่ผมสั้นไปนิดนึงนะ เออ นอกจาก skin แล้วจะมีส่วนของ story นะครับหรือว่าเนื้อเรื่องของตัวละครด้วยแต่ว่าจะต้องเก็บเลเวลของตัวละครนั้นถึงตามที่กำหนดก่อนแล้วก็จะมาอ่านข้อมูลได้แล้วก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะ ส่วนระบบโซเชียลของเกมนี้นะครับจะมีแค่เพื่อนนะครับระบบกิลด์ผมไม่เห็นนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นระบบ squad ไม่ใช่นะ squad คือการจัดปาร์ตี้เฉยๆนะครับคือเราจะไปจัดก่อนลง dungeon หรือจัดตรงนี้ก็ได้เพราะนั้นก็ไปดูระบบเพื่อนกันก่อนกันละกันอยู่ด้านซ้ายบนเนาะเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าเราไม่สามารถทำอะไรกับเพื่อนได้เลยยกเว้นการเขาเรียกว่าอะไรนะการลบเพื่อนเออการลบเพื่อนอย่างเดียวนะครับส่วนคนนี้คือผม add เพื่อนเข้าไปแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่กดรับนะครับแล้วก็ cancel ได้เพราะดูจากทรงแล้วเขาไม่น่าจะเล่นครับเอาออฟไลน์ไป สามสี่ วันแล้วอะไรงี้ส่วนเรื่องของการหาเพื่อนนะครับผมลองกดปุ่ม discover แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรขึ้นมาเลยไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่ามันยังไม่อัปเดตเข้ามาเพราะนั้นถ้าเกิดอยากจะ add เพื่อนณตอนนี้นะณตอนที่คลิปรีวิวออกนะครับทำได้โดยการไปลง dungeon ครับแล้วเราก็เลือกผู้ช่วยอ่ะเออมันสามารถเลือกผู้ช่วยได้นะครับโดยมันจะเป็นขาจรเป็นคนอื่นหรือเป็นเพื่อนนั่นแหละครับเมื่อเราเลือกผู้ช่วยเสร็จจบการต่อสู้ปั๊บก็อย่าลืม add เขาเป็นเพื่อนด้วยแค่นั้นเองนะครับเพราะว่ามันยังทำตรงนี้ไม่ได้ไงก็ทำได้จากการต่อสู้เท่านั้นอะไรงี้นะฮะแล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือ option ใช่ไหมครับแล้วเราอยากจะเปลี่ยนสาวๆมายืนตรงนี้ทำได้ยังไงใช่ไหมครับอ่ะก็ไปคลิกที่ตัวละครได้เลยครับเสร็จแล้วเราก็กดบริเวณด้านซ้ายล่างครับแล้วเราก็เลือกเลยเราจะเอาใครมายืนสมมุติผมเอาน้องเบลมายืนกันละกันก็คลิกที่น้องเบลแล้วดูด้านซ้ายบนจะมีรูปดาว อ่ะแล้วก็แตะที่รูปดาวได้นะครับทีนี้พอเรากลับมาที่หน้า home เนี่ยเราก็จะเห็นว่าน้องเบลเนี่ยมายืนตรงนี้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับอวตารที่เปลี่ยนไปด้วยเวลาเพื่อน add มาหาเราเนี่ยก็จะคือจะเห็นน้องเบลไงจะไม่เห็นโอโรราแล้วอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็ setting อีกอันหนึ่งคือด้านขวาบนนะครับก็ไม่ค่อยมีการปรับอะไรมากนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับการ login ใช่ไหมครับใครจะมา logout อะไรก็ตรงนี้ได้แล้วก็ gameplay นะครับอยากจะเปลี่ยนภาษาไหมซึ่งมันไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่อังกฤษกับตัวของเกาหลีเท่านั้นนะครับแล้วก็พวกกราฟิกก็มีการปรับด้วยนะจะเป็น high เป็น low อะไรอย่างงี้นะครับแอนิเมชันของ skill จะเปิดไหมอะไรเงี้ยเผื่ออยากจะรีบฟาร์มก็อาจจะปิดได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ สรุปเลยก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว RPG พิมพ์นิยมเนี่ยแหละครับก็จะมีความแตกต่างกับเกมอื่นตรงเรื่องของการจัดทีมต่อสู้ที่ใช้ระบบพลังงานเข้ามานะครับแล้วก็มีการเพิ่มให้แต่ละ wave เท่านั้นเองส่วน artwork ยอมรับว่าดูดีจริงๆครับดูโดดเด่นมากครับ